ออกมาเม็ดบักขามบักคักเลย เจ๊แอมมันดื้อป่ะครับ
บ่ดื้อค่ะคนเชื่อง
ใส่ยกคอยกหนังขึ้นเบิ้ง
สวย
โอ
หล่อหล่อ้
ย
หล่อแห้ง
เนื้อหนังเนาะเจ๊แอมเนาะ
หน้าหล่อ หน้าสวย
โอ้14 เดือนมาติ
24 เดือน แน่นๆเลย
เจแอมดูแลนะครับนะผมกะ
คือคนเลี้ยง
แค่แนมมือซื้อดอกให้เพื่อนดูแลลูกชายเพื่อน ผมเบิ่งแต่งัวสาวๆ
นี่ พูด ไม่ใช่
ฝนตกมันจืดแน่เด้อครับด้วยขอบของเฮา คุณเชื่องแห้งเนาะเจแอมเนาะ ป๊าด กกหางพี่น้องเบิ่ง หางครับ ปื้ย ตะกี้เคยคิดว่าสิขาย150,000มันบ่ครับเนาะ
ตอนนี้บ่ขายแล้ว
แต่ตอนนี้ <laughs>
นี่บ่ขายแล้ว
200,000นะครับเด้อ
ต้องแจ้งกับ
200,000กว่าโอ้ย
ฮะ อัน180
เจแอมเพิ่นก็อยากขายของนำนะ ขายได้บ่ดนนะครับเด้อ <laughs> เพิ่งหางครับโอ้ย มันไข่หำทอกันครับหำไข่หำดำ
งาม หางก็งาม
งามมิลีครับ อนาคตพอพันธุ์ตัวนี้ บู๊ย JM คุณแฮงเนาะ
คูณตัวนี้คูณแห้ง
แต่ตัวนี้
เลี้ยงมาแต่หน่อยเลย
ผมกับ JM นี่ประคบประงมมาแต่น้อยนะครับด้วยหัวตัวนี้ บอกได้เลยครับ ทายาท SK46 ตัวนี้นี่ อนาคตสร้างตัวหนึ่งเลยนะครับ ผลผลิตจาก
ไม่สุด
ลูกกระทบด้วยครับด้วย ตัวนี้นี่ ลูกกระทบบวกพอบามันเลือดลอยนะครับ SK46 ออกมาแบบนี้น้าลึกใหญ่แห้งครับ
ไม่ได้ปล่อยจักเทื่อ
เบิ่งครับคอแข้งคอขา มันสิเบิ่ง งามครับงัวใหญ่บ่แม่นว่าคอสิขี้ห้ายได้ครับ คองามขางามขาใหญ่ เตรียมไปยืนด่า
ยุ่งกัดอ่ะ
ยุ่งกัดลูกแล้วบ่ ลูกไปขายของถามแม่นะ นี่นะครับพอดีลูกสาวมาแล้ว JM กับสิเดทายดนๆเติบเนี่ย นี่เลยครับ
หางก็งาม
โอ้ อนาคตพ่อพันธุ์เงินแสนนะมันได้แล้วครับตอนนี้ ขอเป็นเงินล้านแล้วกันครับ เอาไว้ผสมเอาเจ๊แอม
ไว้พอพัน
ไว้ผสมเป็นบริการพี่น้องจังหวัดศรีเกษเลยครับเด้อ จักหน่อยถ้าเต็มบาวตั้งแต่20 เดือนขึ้นไปนี่ ผมก็ว่าสิเอาขึ้นรถ
เจ้าคำแสน
ผสมให้พี่น้องอยู่ครับ เพราะว่างัวในฟาร์มเฮามันก็หลายกับเพราะสิของกับของกับสมทั้งพอหลอดส่วนมากก็หลอดแล้วครับตอนนี้ แต่ว่าถ้าตัวใดที่มัน สมยากเขาก็สิได้มีแบบ เท้าคำแสนไว้ซ่อม ไว้แซมมาเนาะครับเนาะ เบิ่งครับหันหน้าผากมันมาเบิ่งนะ งัวใหญ่มันเป็นยังไง หน้าผากใหญ่บ่ นี่ครับ หัวใหญ่ หัวใหญ่ ต่างคอด้วยครับเด้อ นี่ครับ หัวใหญ่ เดี๋ยวให้เจแอมเพิ่นแก้เสื้อกัน ลูกน้องเพิ่นครับ แดงเม็ดประคามครับ สุดยอดเลยครับอนาคตพ่อพันธุ์ตัวนี้เพียง14 เดือนนะครับสิเข้า15 เดือน อีกบ่นานเกินรอครับสิรับผิดชอบ รับใส่พี่น้อง ชาวตำบลน้ำคำและใกล้เคียงและ จังหวัดศรีเกษจังหวัดใกล้เคียงก็ไปครับ
ยังหนาเกิดสวยๆมันเริ่มรอๆมัน
ยืนหล่อๆแล้วโอ้ย พาไปบุรีรัมย์ซะว่าเจเอ็มเขาประกวดเมื่อใดนี่ <laughs> ท้าวคำแสน สุดยอดอนาคตพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับเด้อ ดากเป็นดาก ใส่ละให้เพิ่นยืนให้เก่า
คนอยากทักทายกับน้องสาวผม อ่ะลูกยืนดีๆลูกยืนดีๆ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  โอ้โห
JM ดูนะครับ สุดยอดอนาคตพ่อพันธุ์
จ้าแป๊บนึง
ให้เพิ่นถาก็ลูก พอดีลูกค้ายำคำลายครับกับเวลาหน่อยครับกับ พอได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิงบอกความหูด้วยครับเด้อเอาเลยครับลักษณะเด่นของพ่อพันธุ์ตัวนี้ หนึ่ง สีแดง แดงเม็ดบักขามเนาะ สอง เป็นงัวดูกใหญ่ครับ ดูกใหญ่แข้งขาใหญ่ เครื่องครบครับ คอดำไข่หำดำ หูดำ หางสวยครับกกหางสวย จอมนั่งถึงหมองนะครับเด้อ นี่ครับ หนอกสวยครับตรงขาหน้า กระบาลใหญ่หัวใหญ่ครับ เป็นงัวปากใหญ่กินเก่งเลี้ยงง่าย ให้ลูกก็คือสีบ่ผิดหวังนะครับนะ แดงครับแดง
เปิดอยู่ทำไม
แดงบ่มี
250,000
แดงบ่มีหมองด่าง เปิดอยู่บ่เจ๊เอา
เปิดอยู่ ได้หลาย
250,000วะเอาเปิดเพื่อมีผู้ใจหักอีหลีหรอกครับตัวนี้250,000เพราะว่าถ้าเอาไว้เฮ็ดพอพันธุ์มันได้หลายกว่า250,000พุ่นนะครับนะ เบิดคอก็มีตัวนี้แหละครับ กะ ฝากพี่น้องติดตามนะครับเด้อเท่าคำแสนนี่ เดี๋ยวสิได้ผสมแล้วครับอีกบ่เกิน 4-5 เดือนนี้ ตอนนี้กำลังซ้อมเต้นซ้อมมันนี่อยู่ กะมื้อนี้ก็มีมาให้ชมแค่นี้แหละเด้อครับเด้อ เพราะว่าคำมายากครับขายของ กะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะครับเด้อกดกระดิ่งให้ในเด้อครับเด้อถ้าบ่อยากพลาดงัวงามๆจากฟาร์มกุ้งเจริญทรัพย์ สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งทุกมื้อครับ สำหรับมื้อนี้ ไปก่อนนะเจมเนาะ เจมสวัสดีครับ โอเคเลยครับเรื่องงัวเพิ่นกันยังหลาย สิได้ทายอีกหลายอยู่ครับ เกือบ30กว่าชีวิต อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับเด้อกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ ครับผม